บ่มามื้อ มามื้อ
เก็บกวาดเช็ดถูแล้วก็เก็บถ้วย เก็บจานล้างถ้วยล้างจานแล้วก็กวาดศาลา <laughs>
ก็ได้
ร
เอาเดี๋ยวเพิ่นสิมาหับ
อกันให้เสร็จก่อน
แล้วว่าสิไปเพิ่นไปนิมนต์เรา ฮะ
เพิ่นมานั่นคือตัวเพิ่นเอาสันนิบาตอีหยังมาให้หลวงพ่อเพิ่นก็ ไปอยู่โนนสวรรค์แต่หลวง
โดยมาก
หลวง
ประมาณ 4-5 คนนี่บ่ค่อยกลับบ้านง่ายดอก
เอาแม่แล้วว่าสิไปสิเพิ่นได้มานิมนต์เรา
มาวัดแล้วต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็คุยกัน สิบ่กลับบ้านง่ายดอก
บอกว่า
บ่ไปไสดอก
สิพากันมาวัดย้ายนี่เราแฮ่งคักแน่ให้พรทุกวัน
เออไอ้พรตัวเนาะ
ให้พรทุกวันให้พรทุกวัน
มันทำบ่นี่ก็สิกลับมาคือเก่ามาดูแลหลวงพ่อ
ไปบัดที่เนี่ยแยกย้ายเลย